ส้มกุ้ง น้ำปลาหวาน นี่เลยจ้ะหน้าตาต้นมัน ต้นส้มกุ้ง <laughs> อ้อมตั้งชื่อให้เองนะส้มกุ้งเนี่ย จริงๆแล้วไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรคือกัน อันภาษาสวีเดนเขาก็เรียกว่า vita vinbär จ้ะ ภาษาอังกฤษเข้าไปหาใน Google แล้วเขาเรียกว่า White currant จ้ะ White currant <laughs> ออกเสียงให้มันถูกหน่อยเผื่อคนจะไปค้นหาว่ามันคืออะไร ลูกมันจะออกเปรี้ยวๆจ้ะ ที่สวีเดนที่เขาปลูกกันมากๆก็คือ röd vinbär จ้ะ röd ก็คือสีแดง ลูกคือกันนี่แหละ แต่ว่าสีแดง แล้วเปรี้ยวเปรี้ยว แต่ว่าสีมันแดงสวย เขาก็เอาไปทำแยม ไปทำน้ำ saft น้ำ saft ก็คือน้ำหวานจ้ะ ใส่น้ำตาลหลายๆ <laughs> ใส่น้ำตาลเยอะๆ แล้วก็เอามาละลายใส่น้ำดื่มนะจ๊ะ เป็นน้ำหวานก็ได้ เป็นแยมก็ได้ เขาทำอะไรได้อีกก็ไม่รู้นะ ไปทำไวน์ได้ไหมไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ต้นแบบนี้ไม่ค่อยมีคนปลูกจ้ะ ส่วนใหญ่เขาจะปลูกสีแดงมากกว่า ต้นสีขาวนี่เพิ่งเคยเห็นคือกัน ไปเที่ยวบ้านพี่เขาก็เลยไปเห็นว่าเขามีสีขาวอย่างนี้แล้วมันก็ไม่เปรี้ยวมาก อร่อยดี เอามากินกับน้ำปลาหวานนี่โอแซ่บเลย แล้วปีนี้ดกมาก พอวันนั้นผ่านไปที่บ้านพี่เขา พี่เขาก็เลยบอกว่ารีบมาเก็บเด้อก่อนที่มันจะวาย เพราะว่ามันกำลังสุกเต็มที่เลยจ้ะ ลูกใสเป้งเลยนี่ อร่อยด้วยนะ เดี๋ยวจะไปกินให้ดูเด้อ มาจ้ะ ไปกินด้วยกัน Vita vinbär White currant ลูกเกดสีขาว ก็บอกว่ามันคือลูกเกดสีขาว แปลเป็นไทยแล้ว ไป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 กินกัน กินกันน้ำปลาหวาน มากินส้มกุ้งด้วยกันจ้า กับน้ำปลาหวาน ขอบคุณที่รับชมด้วยจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า <laughs> Nej, jag håller på, du kommer du in.
Förlåt att jag bor här. Jag kan inte
Jag snart klart. ส้มกุ้ง น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานจากน้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่ข้าวคั่วด้วย ใส่หอมแดงด้วย ส้มกำลังพอดีจ้ะไม่ส้มหลาย สำหรับคนแก่ ที่กินเปรี้ยวไม่ค่อยได้ ต้องไปหามาปลูกแล้วนะ แซ่บ ส้มกำลังดี เปรี้ยวกำลังดีจ้ะ ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ คลิปนี้กินต่อก่อนได้จ้ะ ใครอยากกินก็มาเลยจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ